บ้านชายเลนโฮมสเตย์
ชื่ออะไรนะ บ้านชายเลนโฮมสเตย์
จันทบุรี
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท รวมอาหารสามมื้อ แล้วก็กิจกรรมล่องแพเดี๋ยวไปดูด้านในกันทำไมเอากระด้งมาคลุมหัวนะ
หมวกฉัน
<laughs> แบบนี้ไม่ต้องกลัวดำ
ไปทางไหน
<laughs> หามองหาไม่เจอ นี่ครับบ้านพักก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยนะ ใกล้ชิดธรรมชาติมากเลย ถึงแล้ว บี สิบสอง
พาไปดูห้องพักกัน
ไปดูห้องพักกันนี่
นอนได้เยอะ
แปดคน
แปดคน
ข้างในก็จะมีทีวี มีแอร์ มีตู้เย็นด้วยนะ นี่น้ำน้ำเยอะมาก ดูน้ำซะก่อนเดี๋ยวไปดูห้องน้ำ
แปด เฮ้ยห้องน้ำสองห้องเหรอ
ใช่ ห้องน้ำสองห้อง ใหม่มากเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่น
เฮ้ยอันนี้ทองมากเลย
ดูแบบหรูหรา
ใช่
เออวัสดุดีมากเลย ห้องน้ำสองห้องไม่ต้องแย่งกันเลย ทุกห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นป่าชายเลนเขาไม่ใช่ป่าชายเลนหรอก มันเป็นเหมือนป่าจากอะไรสักอย่าง ต้นอะไรไม่รู้นะนี่ มื้อเที่ยงของเรา แซ่บบอกพี่แป้ง <laughs> เป็นไง
อร่อย
เหมือนเธอหิวอ่ะ เรามาก็จะเจออย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเล่น
เรือกระด้ง
<laughs>
ดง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 
เดี๋ยวคอยดูคนอ้วก เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
ใช่
ต้นตำรับอยู่ที่ไหน
เวียดนาม
เวียดนาม
ใช่
เดี๋ยวไปลองกัน ไปไอ้เป็นไงเรือกระด้ง
ปวดท้อง
<laughs> อะไรปวดท้อง
มันมันเสียวดีแล้วก็แต่แต่มันเวียนหัว
อ่า
มันเป็นมันเสียวดีอ่ะ
อ่า
เอานานกว่านี้อ้วกแน่เลย
<laughs>
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่
อ่า